Soft Power ค่ะกล่องดวงใจนะคะ กลับถูกหั่นงบ เหลือแค่ไม่ถึงครึ่งค่ะจากขอไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเหลือจริงๆแค่ หกพันสองร้อย เอ่อ ห้าพันสองร้อย ล้านบาทค่ะเรียกได้ว่าสำนักสำนักงบนะคะเขาตัดหมดนะคะไม่สนลูกใครนะคะ
ท่านประธานที่เคารพคะงบประมาณนะคะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่รัฐบาลใช้ในการบริหารแต่สำหรับนโยบาย Soft Power เป็นนโยบายใหญ่ที่จะอาศัยเพียงงบประมาณจากรัฐบาลอัดฉีดอย่างเดียวก็คงจะไม่เพียงพอค่ะเพราะว่างบประมาณภาครัฐมีจำกัดงบประมาณประเทศมีจำกัดสิ่งที่สำคัญคือเราต้องทำให้ทิศทางชัดเจนชี้นำให้เอกชนเข้ามาลงทุนค่ะดังนั้นนะคะที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้อาศัยเพียงแค่การทำงบประมาณเพื่อจะพัฒนา Soft Power แต่เรารวมไปถึงการที่จะแก้กฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่เป็นอุปสรรคผลักดันเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆเพื่อพัฒนา Ecosystem หรือระบบนิเวศของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับ Soft Power นี่ค่ะให้เอื้อให้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปได้ค่ะแล้วก็ขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนให้ท่านสมาชิกทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะไปร่วมงาน THACCA Splash Soft Power Forum สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นงานที่เราจะรวบรวมองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมสร้างสรรค์ทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะจัดในโซนพื้นที่ใหญ่กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะในงานท่านจะได้พบกับการเปิดรับสมัครโครงการ โอ ฟอร์ส นะคะ One Family One Soft Power หรือว่าโครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่ง Soft Power อย่างเป็นทางการแล้วก็จะได้เห็นความคืบหน้าการทำงานของอนุกรรมการ Soft Power ทั้ง สิบเอ็ด คณะ สิบเอ็ด อุตสาหกรรมนะคะแล้วก็จะได้ใช้โอกาสนี้ได้รู้ว่า Soft Power ของไทยไปทางไหนรัฐบาลทำอะไรอยู่ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากนโยบายนี้ค่ะ